ครับ ตัวนี้ เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งแม่เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ส่วนลูกมันก็เป็นลูกไก่ป่า น้ำสองครับ แม่มันเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งพ่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ลูกออกมาก็ เหมือนกับไก่ป่าร้อยก็ว่าได้ครับ เขาค่อนข้างจะติด ไก่ป่า เลือดสูงครับ นี่คือ คอกนี้ คอกเดียวครับ ที่ว่าผมจับมาเอามาขังไว้ใน กรงครับ ส่วน ไข่ทั้งหมด8ลูกครับ แตกพร้อมกัน7ลูกลูกที่8นั้นผ่านไป3 วันถึงแตกผมเอาไปไว้อยู่หน้าตะกร้ารถก็แตกวันที่3ครับ ต้องจับแยกครับ ตอนแรกเอามาให้แม่มันเลี้ยงโดนจิกครับ เพราะว่าแตกรังเพื่อนผมก็ไปเลี้ยงอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะครับอยู่ที่กรงนู้นครับ อยู่ที่กรงนู้นครับขังไว้ครับ ลองเลี้ยงดูครับลองเลี้ยงดูครับจับแยก เลี้ยงลูกไก่ป่าเลือดสูงจะเป็นยังไงค่อยติดตามดูครับ เลี้ยงอยู่ฝั่งโน้นครับ ก็ผมก็เลี้ยงนะครับ รีวิวหลังบ้านครับให้เลี้ยงไก่ป่า ครับเลี้ยงไก่ป่า อยู่หลังบ้านครับ อยู่หลังบ้านภายในบริเวณบ้านครับ ท่านใดเข้ามา ดูครั้งแรกก็ค่อนข้างจะสับสน ทำไมเลี้ยงไก่ป่าหาว่าผมโม้ไหมครับ ไม่ได้โม้ครับผมเลี้ยงไก่ป่า ลูกผสมครับพ่อเป็น ไก่ป่าร้อยแม่เป็นไก่ต่อครับ ก็ได้พันธุ์มาจากนู่นแหละแถวป่าอนุรักษ์นายูงน้ำโสมครับ โซนนู้นจะมี ครับจะมี ป่า ภูเขาเยอะครับ คือผมเลี้ยงไว้ที่ บริเวณบ้านครับมาเพาะพันธุ์นะครับ ส่วนตัวนี้คือคอกนี้ผมก็ให้ดูครับ ให้ดูแบบคร่าวๆว่าแบบไหนแบบไหนครับคอกนี้ก็จะเป็น แม่เป็นไก่ต่อครับแม่เป็นไก่ต่อ ส่วนพ่อก็เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ นี่ครับส่วนพ่อมันก็เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งผมให้ดูครับเดี๋ยวหาว่าผมโม้อีกครับ นั่นครับ ให้ดูครับ นะครับนี่ครับ ที่เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกในท่อนะครับผมให้ดูนี่ครับ นี่คือลูกไก่ป่าน้ำสองพ่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งแม่เป็นไก่ต่อครับ นี่ครับนี่ครับไก่ต่อนี่ดูง่ายครับขนลายๆนี่อย่างนี้คือเรียกไก่ต่อครับ เนี่ยขนลายๆอย่างนี้เรียกไก่ต่อครับ ส่วนลูกมันก็เป็น แม่เป็นไก่ต่อพ่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ นี่ครับ รีวิวครับ ส่วน เลือดป่าไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่ตัวนี้เลือดป่าค่อนข้างจะสูงครับ ป่าร้อยเลยก็ว่าได้ไกลๆให้ 99.99% เพราะว่าพ่อเป็นไก่ต่อพ่อเป็นไก่ป่าร้อย พ่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งแม่เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับเลือดก็ 99.99 ความเพรียวความอะไรก็จะแตกต่างกันครับ นี่คือเลี้ยงไก่ หลายรุ่นครับ ส่วนตัวนี้ครับ วันนี้คลิปเดียวคลิปยาวเลยครับ นี่สองตัวนี้คือครับ ต้องดูให้ทันครับมีไข่ไก่ นี่ครับ ไอ้ตัวกลมๆ ตัวกลมๆนั้นคือไข่ นะครับต้องแยกให้ออกครับผม ส่วนกลมๆเหมือนกับลูก ปิงปอง นั่นคือไข่ไก่ป่าน้ำหนึ่งพ่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งแม่เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่ง ส่วนกลมๆนะนะครับเนี่ย1 2 3 4เป็น4มี4ลูกครับ4 1 2 1 1 2 3 4ครับ ส่วนสีออกสีจะออกชมพูชมพู ยาวๆไม่กลม เป็น ของไข่ไก่ แม่เป็นไก่ต่อ เป็นไข่ของไก่ต่อพ่อที่มาไอตัวที่มาทับไก่ต่อนี้คือเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ นี่ครับให้ดู นี่เป็นไข่ป่า ไข่ไก่ป่า น้ำหนึ่งครับ แม่พ่อแม่เป็นไก่ต่อ นี่ครับ ไข่ประมาณนี้ครับ เป็นไก่ต่อครับอันนี้ไข่ไก่ต่อ ให้ดูครับ ไข่ไก่ต่อ นี่คือให้ดูประมาณนี้ครับ นะครับให้ดู นะครับตัวนี้ครับนะครับดู ให้ดูครับไปดูนะไม่จะไม่ดูแยกออกครับ ทั้งหมดนะครับนี่ครับ แตกต่างกลมๆนะครับกลมๆนี่คือไข่ป่าน้ำหนึ่งแล้วก็ ตัวที่มาทับคือตัวผู้นั้นเป็นไก่ป่า น้ำหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับ ให้ดูครับ แยกให้ออกครับ นี่ครับ เพราะว่าผม ไปเอามาอีกที่หนึ่งครับ เพราะว่ามันร่วงออกมา ผมก็เลยจับมาใส่ที่นี่ เป็นมาปนไว้ให้ตัว ไก่ต่อฟักครับ จริงๆแล้วไก่ต่อก็ใกล้จะฟักแล้วครับ เพราะว่าผมเอามา ปนเลยครับ เพราะว่าหลายลูกแล้วครับ สีขาวๆอ่ะสีขาวๆเป็นไข่ป่า สีขาวๆกลมๆ ส่วน กลมๆลีๆนั่นครับเป็นไข่ไก่ต่อ ครับ ลูกผสม เพราะ เป็นไก่ป่า ไก่ป่านะตัวผู้ไก่ป่าน้ำหนึ่งตัวแม่ตัวเมียเป็นไก่ต่อครับ นี่ครับให้ดูลักษณะ แยกออกครับ ก็ ผมก็เลี้ยงอยู่หลังบ้านนะครับเลี้ยงอยู่หลังบ้านครับเลี้ยงอยู่หลังบ้าน นี่คือเลี้ยงอยู่หลังบ้านครับ ไข่ก็ไข่อยู่นี่เอา ไข่อยู่ในท่อ ไข่อยู่ในท่อในท่อ นี่ครับไข่อยู่ในท่อ ก็ จะได้ก็กดไลค์กด Subscribe ในเด้อครับคลิปนี้ครับ